สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความสะอาด ใบลิ้นมังกรนะคะ ลิ้นมังกรเนี่ยเป็นพืชมงคลนะคะ แล้วก็เป็นพืชที่สามารถฟอกอากาศได้นะคะ แล้วต้นนี้เนี่ยก็อยู่มานานแล้วนะคะ วิธีทำความสะอาดนะคะ เราก็จะมีผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ แล้วก็เช็ดใบได้เลยค่ะ หลังจากที่เช็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะยก กลับเข้าไปที่เดิมนะคะ ซึ่งจะได้มีแสงพระอาทิตย์ บ้างเล็กน้อยนะคะ มีเมื่อปีก่อนนะคะ ต้นลิ้นมังกรเนี่ยนะคะ ออกดอก ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะ เห็นเป็นครั้งแรกเลยนะคะ เราก็ ตอนนั้นก็ว่าเรามีโชคดีนะคะ มีดอกสวยแล้วก็แปลกมากเลยค่ะ ฝากกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ Love you.